ไปกินข้าวนอกบ้านว่าซั่นซะแล้วก็มื้อนี้
กินข้าวขาหมู
แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดอลิสพร้อม
ได้ลูกสาว
ขาดอ่าขาดสาวตาตีบกับขาดสาวตาตีบกับอ่าสาวผมยาว
เอ่อทั้งๆที่มื้อนี้เป็นวันเกิดชาวตาตีบด้วยเนี่ย จะอยากกินแน่ในหัวเจ้า
นัว
อืม
พิซซ่า
กับยัง
เบอร์เกอร์
แล้วก็ยัง
ทอดชีส
เราบ่มีเวลาว่าง
โอ้
ขอชี้
มีเงินแล้ว
อ่าบ่ได้ บ่อยากดึง
<laughs>
หกเดือนหกเดือน
ยังหาก็หกเดือน
ฮอดสบหก
พี่สาว
เออฮักอาหารจนไป
ไป
นะ
นอนนอนมาน้ำรถ
พอเท่าไม่เท่าไปสิประมาณนี้เนาะเห็นหลาน
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
ตบมือหน่อยไหม Day to you
Happy birthday
<laughs> Happy birthday Happy birthday to you
เย้
ถ้าว่าเจ้านั้นหาก็อย่าคิดเข้ามาหลอกกัน
Happy
อย่ามาเฮ็ดให้ข้อยต้องนอนฝัน แล้วก็คิดไปเอง คิดไปไกล
กราบสบายดีทุกคนนะมื้อนี้มาเจอกับช่อง ALUN MT เด้อ อ่ะ เฮามื้อนี้เฮาเป็นคนขับรถเนาะมื้อนี้เฮาสิเข้าไปสวรรณเขตเด้อเพราะว่า มื้อนี้เป็นวันศุกร์เด้
คอยกินข้าวนอกบ้าน
วันศุกร์ วันศุกร์เข้าสวรรค์หันษา
กันเด้อ
ว่างานสวรรค์หันษา
เกี่ยวเฉย
จักและบอกไปเสร็จแล้วมันของกัน เฮาจะไปงานฟันเฟสเนาะแล้วก็ไปเวียกนิดหน่อยนะ ไปกินข้าวนอกบ้านว่าซั่นซะแล้วก็มื้อนี้
กินข้าวขาหมู
แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดอลิสพร้อม ไปเบิดครอบครัวเลยเด้อนี่ใส่แผนกล้องไปเบิ่งอีแม่อีปาดู
เป็นหัวหน้าใหญ่สบายดี พี่บ่าวไปกินข้าวขาหมูชิวๆกันยะ
ไปกินข้าวขาหมูเลยก็มาเพิ่นว่าเด้อ
นี่อันนั้นแล้วก็คุณแม่
สบายดี
อันนั้นซาก็มูเด้องานนี้เด้อ มาตีเองเด้อจับกล้องนี่เด้อ
ไม่น้ำอีแม่แต่ว่า
มาทุกคน เจอกันอยู่สะหวันนะเขต
ขออนุญาตขับรถก่อนนะทุกคนเด้อไปเจอกันอยู่พุ่นละเออ
ว่าเฮาสิถ่ายอย่างแน่เนาะ
สิพาทุกคนไปเบิ่งรถเก่าเนาะ
ไปเบิ่ง เออหลายเด้อ
รถเก่ารถแก่
ไปเบิ่งบรรยากาศในงาน
เจ้าสิว่ารถหญ้าหันบ่มีมูลค่าบ่ได้ได้ อยู่ไทยเขาคอมเมนต์ว่าเป็นล้านผม
กันนะ ไปจ้าทุกคนเจอกันอยู่สวรรค์หันษา
ไป อ่ะทุกคน ตอนนี้เรามาฮอดสวรรณเขตแล้วนะจ๊ะกำลังจะไปกินข้าวขาหมูเด้อ วันครอบครัว ไปหา คุณพ่อคุณแม่ก่อนนะวันนี้เป็นวันครอบครัวเนาะสุขพรรษา เราได้จอดรถไกลเติบเนาะเพราะว่าจะอยู่ในห่ม บรรยากาศสวรรณเขตก็สิประมาณนี้นะทุกคนเด้อ มีคนทักทายกล้องเราด้วย นี่ฮัน หน่อยข้าวขาหมูนะ นี่อ่ะมาฮอดมาถึงแล้วสั่งยังเลย
อ่า สั่ง
สุดเจ้าได้กินยัง
ข้าวขาหมู ข้าวขาหมู
บรรยากาศร้านดีมากเลยฮะ
มาห้าเขาขาหมูก็จะไปสั่งข้าวมันไก่บ่ถือ
เบิ้งเอามาใหม่
เขาครับ
สบายดีอยู่ตีสะพายมันสวน
โอ้วันครอบครัวเด้วันนี้ได้
ครอบครัว
นี่
ขาดสามสะสองสาว
ยังเฮาเท่านี้เนาะ
เหลือแค่นี้แหละ
ยังสองคนเนาะลูกชายกับลูกชายสองคนนะแล้วก็ลูกสาวได้มาเพิ่มคนหนึ่ง
ขาด
ได้ลูกสาว
ขาดอ่าขาดสาวตาตีบกับขาดสาวตาตีบกับอ่าสาวผมยาว
เอ่อทั้งทั้งที่มื้อนี้เป็นวันเกิดชาวตาตีบด้วยนี่
แม่นเดี๋ยวเพิ่นสิมาน้ำลังสิมาน้ำลัง
เพื่อเราไปชิมาน้ำลังเนาะตอนนี้เรามากินข้าวกันนะ
เอามาก่อน
เอฟ ซี ชิบะแล้ว
ข่อยสองถ้วยเลยเนาะ
ถ่ายคลิปมาสวรรค์อะไรกันมีแต่เขาหาหมู
ทานประจำเฮาเด้
เออเพราะว่าแซ่บนะทุกคนเนาะ
บ่แม่นแนวนั้นเฮาบ่ฮู้บ่อนไปกิน
บอกกับจุดนี้จังแซ่บนะ
ข้าวขาหมูกับอันอันมีเกี๊ยว
มีเกี๊ยวสองอย่างนี่แหละที่เรากินนะ
อ่า สองบอน
เพราะหนึ่งมันง่ายเนาะสองมันไว
แล้วก็บ่กลับกัน ข้าวอันยังได้บ่นาริตาพาไปกินค่ะ
มีลงอ่ะ
เออเสี่ยวหลงบ่
เชียวลงอ่ะ
เออ
กะแซ่บอยู่เนาะ
ของข่อยสองถ้วย
อ่ะเพิ่นขอสองถ้วยแล้วบ่
โอ้ เจ้าขอบ่
มันก็เอามาผิดที่บอก
ฮะ
รอมันเด้
เอ
บ่
อ
เออขอน้ำซุปสองถ้วย
อ่ะบรรยากาศบ้านครอบครัวเบาๆนะปลาเมาสองถ้วยเลยเหรอวะนะโอ้
จะว่าข้าวก็สิสองจานเนาะจ้ะ
โอ้ยเรากินบ่หลายดอกเขาออกจากนี้เขาจังสิไป
มากินข้าวขาหมูแล้วก็กลับ
ออกจากนี้เขาจังสิไปเบิ่งเวียกเนาะก็คือไปเบิ่งป้ายให้พระอาจารย์กลับไปเบิไปซื้ออุปกรณ์เฮ็ดรถแกนฟิลาโน่แหละรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งเนาะเออไปขออนุญาตถ่าของกินก่อนเนาะเพราะว่ายันเพลงติดลิขสิทธิ์นะ
A few moments later.
อ่าตอนนี้ก็ <coughs> พักกันอิ่มน้ำซ้ำลาเลยเนาะไปสิไปอานาไปใช่ก่อนวะไปเบิ่งป้ายพระอาจารย์ก่อน
หาจัดป้ายตัวนั้นนะ
ไปเบิ่งหันป้ายพระอาจารย์ก่อนแล้วจังไปเวียกเฮาเนาะแล้วจังไปเบิ่งเนาะสวรรค์หันษาเป็นจังใดเนาะเออไปทุกคนอ่ามาดูอุปกรณ์ของพระอาจารย์เด้อนี่เด้อ ตอนนี้ก็ไอ้น้องมาเจอกันแล้ว สวัสดีกล้องหน่อย
อ่าสบายดี
เจ้าของห้านมิสยู
ธรรมดาบอกเขาก่อนเขาจึงได้ที่ได้แต่งหน้า
บ่เกี่ยวได้เขามักไปเรียวๆได้ เอฟ ซี มักไปเรียว
เพียวๆโลดชดชด
อันนี้
เออ
อันนี้เอาหน้าเหลื่อมอยู่เลย
ๆอ่ามื้อนี้อาจจะเป็นเจ้ามือได้เอามื้อนี้ได้ด้วยเพราะว่ามันเกิดอลิสเด้
อ๋อ
อลิสบ่ไปใช่ดอกนอกจากอยู่นี่
มัดมือโฉกบ่นี่
อ๋อดีอ๋อ มาไปไหนก็อ๋อ
เออ
มีปัญหานะ
บาดแดดบดจักหน้อยเฮาจังสิพากันไปรอฟันเฟสมันเป็นอะไรฟันเฟสนี่
อ่า
ป้าบ่ฮู้จักซ้ำ
ฮะ
ไปลองกัน
โอ้บ่มีกระโปรงลายดอกไม้เนาะ
เอ๊ะก็เดี๋ยวเครื่องเก่าจะให้มีหลาย แต่เก่านี่
แม่นธรรมดาก็ธรรมดาก็ต้องกระโปรงลายดอกไม้
โอ้มีอยู่
อ่าแล้วก็มีอ่ะนะ
ตะกี้ฮะ
มีอ่ะ
ตะกี้เฮาพอได้ใส่ชุดเก่าน้ำ อาร์ โอ แล้ว
ดอกไม้เน็บหู
ชุดเก่าๆของกีน่ายังได้มักใส่กระสอบไปให้
กระโปรงกระโปรง
ตะกี้
กระโปรงแดงจ้ำขาวตะกี้อันนี้
เออ
กระโปรงลายจุด
อ่า
มาตำหลัง
อลิสมาเฮาจังสี่พากันลงหลอกเนาะแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเออ
ลมลายมูลขาว
ประมาณนั้นแหละทุกคนเนาะเออ
เออคือเห็นเรา
อากาศร้อนแห้งเนาะ
กระโปรงตัวนั้น
อันนั้นจะไปกินหยัง จะไปกินหยังจะสบายดีแล้ว เอฟ ซี
สบายดี
แม่นบ่เออจะไปกินหยังมื้อแลงจะจะกินหยังเป็นพิเศษ
เห็นยังก็กินเลยแหละถ้ามันเป็นตะกินก็
จะอยากกินหยังแน่ในหัวเจ้า
หัว
อืม
พิซซ่า
กับหยัง
กระโปรงตัวนั้นแหละ
เบอร์เกอร์
แล้วก็หยัง
ในรถตัวหน้ารถ
ทอดชี
เราบ่มีเวลาว่าง
โอ้ มีเงินแล้ว
อ่าบ่ได้ อยากดึงโตเราไป
เออเขาก็เลี้ยงน้องแล้วเนาะเออน้องยังหาเงินบ่เป็นเด้
มา
เออ
ช้อนดิ
เออโอเค
แต่เนื้อไต่
ไปทุกคน ไปพอกันมื้อแรงเพื่อตอนนี้อากาศมันร้อนแห้งเนาะทุกคนเออไป
two thousand years later.
เขาบอกว่าบ่มานะ
ฮัลโหล ทวิตว่าซีบ่มาล็อกล็อก เอฟ ซี แล้วนี่ ล็อก เอฟ ซี แล้ว
อาทีมาฮอดแล้วสบายดี
คือตากึ่งเลย
อากระตื่นนอน อากระตื่นนอน
อ่าคุณแม่เพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าวางเวียกก็พอได้อยู่ พอได้มาอยู่
เออมาผมบอกมาเลยนะ
อ่ะมาทักทาย เอฟ ซี เนี่ยล็อก เอฟ ซี แล้วว่ามาบ่มานี่
มา
วันเกิดตัวเองก็ต้องมาเลยเนาะเออ
มันโคตร
To you อันนี้ซ่อมอันนี้ซ่อมเออ
จังน้อยจังน้อยเค้กจังน้อยมา
ซ่อมก้อนเลยเนาะอืมลูกหลานเขา
มาแม่ลงมานั่งเลยลูก
ทำไมมันน่ารักจัง
ฮัลโหล
เหลื่อมตา
ฮัลโหลฮัลโหล
เสือ
จักเดือน ปีละบ่
หกเดือน
หกเดือน
ฮอดสบหก
พี่สาว
พี่สาว
เออฮักกะหาดเกินไป
อ่ะ
นอนนอนมัน
พอเท่าไม่เท่าไปสิประมาณนี้เนาะเห็นลาย
ดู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 
ชื่อเถ่าไปเลยปะ
อ่า
งงแล้วกัน
จะทำจังสิลงเราเจริญทุกคนเนาะ
งงมันมันพวกไดโน
จังเลย น่าจะไปย่างเฟียวๆมาได้แล้วได้แบบนี้
อืม
อืม ทรงปุ้งแล้ว
อาก็คือกันอะไรผัดว่า อย่างยากคือกัน
อ่าหุ่นแบบดี
นี่ ดีสุดในเดือนนี้เหรอ เดือนนี้รุดจังหวะสองขีด
ความฝันกันยังอยู่
จังเลยนะ เนมไป
เดือนนี้จะโกลก่อนนะ
อยู่ซื่อๆเป็นคนเฒ่าเลย
ไม่สิกล้าว่า
เอามันจะโหได้ว่าต้องลดลงสัปดาห์จังขัด
เก็บแข็งไป
เนาะ ก็ต้องอยู่ในความคิด
เอออยู่ในความคิดแล้วพ่อเนาะ
และความฝัน
ตัวไซซีจะอยู่ตัวทางหลังอะไร
เนมจึงเลย
อ่า
เนมข่อยแล้วเนมเลยนะ
อ่าทุกคน ตอนนี้เราก็มา ซื้อเค้กเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องสาวเนาะแต่ว่าเราต้องหาหมอจอดรถก่อนตอนนี้เพราะว่า ในเมืองมันขับแคบแฮมเออขับแคบแฮงในรถเขาบัดเสือกไง เบียดหมู่เบียดคู่ละเอา เอาขออนุญาต เอ่อโง่รถกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ขอโง่รถก่อนเพื่อให้มันจอดให้มันถึกเลนเด้ อะไร ขอถอยหลังก่อนดู
ลำบากเนาะรถ
บ่เหมาะกับในเมืองจ้า รถทำบ่เหมาะกับในเมืองจะดีเลยก็บอก หนึ่งกินพื้นที่สองโง่ยากสามเปลือง แต่ก็ยาดอกมื้อนี้ปลาใส่น้ำมันหลายอยู่ <laughs> อ่ะ เราจะมาซื้อเค้กฮ้านเก่าฮ้านเดิมนะ ก็คือฮ้านที่เราเคยหมักมาซื้ออ่าของฝากเล็กๆน้อยๆให้พ่อเฒ่าอย่างนั้นแหละ พี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พุ่นพุ่นพุ่น อยู่ก้นเราได้กูบุญโซ่เลย อ่าประมาณนี้ หมดรถบ่ ปีรถเนาะ ไปลงไปหลุมทุกคน อ่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิม สบายดีจะชื่อเค้กแบบนี้เป็นก้อนเลยก้อนเท่าไหร่ เอาตัวนี้ ทั้งหมดมีจะก้อน สิบสองเนาะ สิบสองหารสี่ ฮะ ถึกสามหลังกับสามเออแม่นละถึกหลังสามตัวนี้สามตัวนี้สาม ตัวนี้มะพร้าวบ่หรือยังเนี่ย มะพร้าวสามเอ่อสามบ่สามเนาะ <laughs> จักอย่างเลยฮะสามเลยเนาะอ่าแล้วก็เอานี่นี่เห็นบอกทุกคนเป็นตาแซ่บอีหลีฟอยฟอยเห็นฟอยทองวะเออฟอยทองอีกโอเคนี่แล้วก็เฮาก็สิใช้โอกาสซื้อของไปฝากพ่อเฒ่าเลยเนาะก็คือนี่ขนมนี่มื้อนี้แม่นผู้ที่ครบเลยบ่บ่ฟอยทองเอาเลยบ่เออมะพร้าวอันนั้นมันยังนะเอาเขาเขาเลือกยังไงล่ะช็อกโกแลตเห็นไหมจ๊ะเออเออแม่นแม่นช็อกโกแลตนี่ทุกคนแนวที่แม่เขาอยากอันเดียวพอเราไม่มีตังค์ให้พ่อเฒ่าเด้อตัวนี้เด้อพ่อเฒ่าเรามากแล้วก็เอากล้วยนี่สองแม่นเจ้าอยากกินยังนั่นเจ้าสิกินยังไปเจ้าเลือกเออเอายังอ่ะเขาจะไปเบิกน้องสางจะเอายังเอาอะไรเอ่ย
บ่มีตัว
แบบได้ใจมักแบบไหนเอายังเอาเอาคอยเอาเลยได้สะเออเอาเอาไปอีกอันหนึ่งอืมโอ้ยเอาแนวที่เขาเอาแล้วเนาะเอาไปให้เอ่ยเลยโอเคเลขที่ออกได้แก่
ห้าแสนกับ
นี่บอ
โดยห้าแสนกับหก
อ่ะถือเลขที่ออกได้แก่ห้าแสนเงินพอป่ะเนาะรวมในเค้กแล้ว
โดยรวมแล้วยังเท่าไหร่นะโดยห้าแสนกับหกพันขอกดขึ้นก็ได้
ห้าแสนกับหกพัน
โดย
ห้าแสนถ่วงก็ไม่ได้บ่
บ่ได้
เห็นแต่นั้นมันจึงสิเป็นห้าแสนถ่วน
โดยต้องซื้อเพิ่มต้องซื้อเพิ่มอีก
หนึ่งแสนสองสองแสนเออเอาอยู่นี่ไปเลยไปเลยห้าแสนนี่เพราะว่าเรามีเงินสดอยู่นะห้าแสนโอ้มันอยากหมุนอุ้ยปุ้ยนั่นหนึ่งนับเอาเด้อ ห้าแสนกับหกพันกีบกระตกเงินบาทอยู่กับบ่แพงเนาะบ่ฮอดพันบาท เด้ขู่มัน พอดี บ่เกิน บ่ขาด บ่ตื่มบ่ <laughs> เออนั่นบ่ อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมเอาเค้กเขาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะกลับนะ ไปฝากพ่อเฒ่า กับแม่เฒ่าสองเฒ่าเพิ่นเพิ่นกินกับข้าวเด้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็สิไป เป่าอยู่ห้างไปแล้วทุกคนเนาะอ่ะเราขอตัดภาพไปก่อนเด้อเพอตอนนี้รถมันก็หลายแล้วก็ มันก็ถึงแล้วหนึ่งเนาะเออไปทุกคนเจอกันอยู่ห้าง จูงบางนามาพร้อม จูงมาโลด ไว้มันสิเบิดเลยนี่นะ อ่าถ่ายแล้ว อ่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเป่าเค้กนะอบอุ่นเล็กๆน้อยๆ
แม่
เออเบื่อสวนเลยเด้ก็เลยมาพี่สวรรค์ซะเอออ่ะ
พอในเมืองป้าบอกเลยเบื่อส่วน
บอกยานที่ เอฟซีเบื่อยาน
น้อยใจได้ส่วนนี้
เอฟ ซี เบื่อสวนนะนะ
อาที่บ่
แฮป
เมา
หัว
เมาเลยบ่โอ้ถ่ายคลิป
Happy birthday
Happy birthday ก่อนอย่าพาว
บ่
โอ้
มา
แม่พูด
แฮป
เออเมาเลย
ฮะฮะฮะ
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
ตบมือหน่อยไหม Day to you
Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday to you เออเออ
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to me.
you อ่า เอฟ ซี อวยพรได้เด้อ
เย้
ป้าน้ำลายเต็มหมด
ขอให้มีความสุขเด้อเข้มแข็งเด้อเด้อ
เออ
ไม่สนแล้ว
เออ
เป้าอันนี้มันเป็นทอง
อ่าน้องสาวเนาะ
อ่า
อ้าวเอื้อยไพ่ไปกัน เออ
มั่ว
จุ๊บมัว
เด้ผู้ดีเด้ผู้ดีเด้
อ่ะมอนดีดิมอนดีดิ
มั่วมั่ว
เออ
อันนี้หอมมันเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วนอน
อ่าทุกคน
เมื่อยหอมมันแล้ว
เล็กน้อยแต่อบอุ่นอีกแล้วเออขาดแต่อาริต้าอาริต้าโอนตำหลังเด้อ
น้อย เด้ ให้หมูเอาเพิ่น
สั้นก็มาย้อนหลังให้เอื้อยเด้อเออ ของฝากมาจากฝั่งไทยฮะนะอืม
จะให้รูปเลยเฮ้ย
อ่า ให้หกไปได้อีก
ให้รูปสองคนนี่แหละ
อ่าทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ อ่าไปงานแล้วเนาะทุกคนเนาะบ่น่าสิจบคลิปแล้วนี่เราจะไปลองงานน้อยนึงเนาะเพราะว่ามันมียังให้ถ่ายหลายดอกในงานเนาะเราจะไปถ่ายน้อยหนึงแล้วก็เราก็สิพากันกลับบ้านเนาะอบอุ่นประมาณนี้แหละจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือวันเกิดอลิสแล้วก็มางานฟันเฟสถ่ายให้ทุกคนเบิ่งน้อยนึงเนาะเออ
คือบ่มองไม่ค่อยคลิปไปแล้ว
เออเอาไปนี่ซะ
เนาะ
คลิปไปลองเฮาสิมอบให้เมียเฮาแต่คลิปนี้เฮาขอสิขอจบไปเพียงส่ำนี้
เบิ่ง เบิ่งแบตก่อน โอ้ได้อยู่ห้าสิบห้า
ได้อยู่ดอก อ่ะถือว่า สำหรับคลิปนี้ครับก็สิได้จบไปเพียงส่ำนี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง ALUN MT แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เฮาสามคนไอ้น้องเออแล้วก็เมียเฮา แล้วก็
สะพายบันสวน
เอออันจ้ามันโอ้ยมันรักแสนแล้วมันบ่ยากแหละ
อลิซาตาตีม
บ่ติดตามมาก็ยัง
เฮานี่ เฮานี่ยังยังอีกยาวเออ
ยังไก่ อลิสนี่บ่เคลื่อนไหวเลย
เฮานี่เป็นปีปลายเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวสิจำให้อัน
เออ
เอาคนเนาะ
อันนั้นอันนั้นแล้วก็สิเปิดเด้อสองแล้ว
อืม ได้
อ๋อ
เห็นว่านั้น
อันนั้นว่าจบมเจ็ดจะสิเปิดว่ะ
ตั้งชื่อแล้ว ตั้งชื่อซ่องแล้ว
ประมาณมเจ็ดพู้นแหล้ว
เจ้าเจ้าซ่องยังเหรอซ่องเจ้าซ่องยัง
อันนั้นสุดเท่
ช่องแบบแบบจะช่องไง
ซ่องเกี่ยวกับยังซ่องเจ้าเชียด
หลายๆอย่าง
บอกบอก
เจ้าเชียดเป็นคอนเทนต์ครั้งแน่วะ
เออ
เออเพราะว่าอันนั้นหมู่ร้ายหมู่เพิ่นพร้อมที่จะเฮ็ดนำเนาะเ
อ่าแบบ
เออเออเออ
ออ
สไป เอส พี ดี บานั้น
เออ
หมู่ก็อยากปัญญาอ่อนได้หนึ่งเลย
แบบพี่แจ็คมาจ้ะ
อยากพยายามนิดหนึ่ง
ติ๊งต้องติ๊งต้อง
เอออ่ะ
เออสั่งความบันเทิง
ติ๊งต้องก็ได้
เออสั่งข้อประเทศให้พี่เพิร์ซาวนิด
เออนะ
เออ
เอออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง ALUN MT แล้วก็ขอบใจสำหรับคนที่อวยพรวันเกิดอลิสเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจไปก่อนนะเพื่อเขาลงคลิปเด้อเออ
ขอบใจที่นำไปเบิ่งคลิปมันตีอยู่สอนพันเฟสเด้อทุกคน
เออคลิปต่อไปใช้เมียเขาถ่ายเนาะแบ่งกันกิน
เย้
เอ
แบ่งกันกิน
อ
ก็กินน้ำกันคือเก่า
กินนำกันแบ่งกันแบ่งกันหาเออ
เงินผัวกับเงินเมียหน่อยเนาะ
เอ
เออ
อ อ่ะ
เงินเมียคือเงินเมีย
พอละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายทุกคนเด้อขอบใจที่เข้ามาเบิ่ง